ถูกต้องครับประโยคไหนถูกต้องจากเรื่องที่อ่านข้อสองสิบเก้าอ่านโจทย์พร้อมกันครับ Where อะไรครับ Where does whale breathe คืออะไรลูกปลาวาฬหายใจอย่างไร ยี่สิบ Fat from whale come from their ไม่รู้ fat คืออะไรในที่นี้ให้แปลว่าไขมันนะลูกไขมันนะไขมันของปลาเวลเนี่ยมาจากส่วนไหนเริ่มลูกสิบไปอ่านเรื่องกันอ่านทีละคนเหรออ่านทีละคนได้ครับโอเคคุณจะเริ่มต้นจากคนแรกนะครับโดยที่คุณจะไม่รู้เป็นใครเอออ่านฝั่งนู้นเหรอฝั่งนี้อ่านแล้วอ่านงั้นเดี๋ยวเริ่มต้นจากฝั่งนู้นก็คือมาฝั่งนี้อ่ะ ฮัลโหลคุยอะไรไม่เป็นไรไมค์ไมค์นี้มันไม่ได้ไมค์ไม่มีเสียงไมค์นี้คือไมค์ไม่มีเสียงแต่ว่าแต่ว่าไมค์นี้จะดังไปที่ลานจอดรถด้านล่างเออ อันนี้อาจจะใช้ไมค์นี้ได้ได้เดี๋ยวคุณจัดให้ โอเคค่ะพร้อมนะครับอ่านนะครับอ่านนะครับแรกที่เหลือเงียบแล้วฟังเพื่อนเลยค่ะอ่าทดสอบอ่าโอเคใช่ครับโอเคอ่ะเชิญเลยครับเชิญอ่านได้เลยปลา whale are biggest โอเคแปลก่อนสองบรรทัดแรกแปลว่าวาฬเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในในทะเลโอเคเก่งมากในท้องทะเลชอบ they พวกมัน เป็นสัตว์ตัวใหญ่และไม่ต่อครับบนบนพื้นดินและเป็นสวาฬเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดมากกว่าสามสามสิบเมตร ยาวถึงสามสิบเมตรเลยทีเดียวอ่ะต่อครับอ่ะต่อลูกโอเคปลาเวลเนี่ยอาศัยอยู่ในไหนครับ ในทะเลในน้ำแต่ว่ามันใช่ปลาไหม ไม่ใช่ปลา but they are not fish they have อะไรปลาครับ เลือดอุ่นเก่งมาก มันหายใจผ่านทางผ่านทางโฮโฮคือ หลุมหรือรูนะคะหลุมหรือรูจดแล้วนะหลุมหรือรูรูของปลาเวลอยู่ตรงไหนบนหัวมันนะครับ top of the head ครับ อยู่ที่หัวเขาต้องครับ โอเค พวกมันอาศัยอยู่ใต้น้ำนะครับ ใต้ท้องทะเล เป็นเวลาประมาณชั่วโมงโดยที่ไม่หายใจ without breathing นะครับ โดยที่ไม่หายใจ ต่อครับเออมีกี่ชนิดครับสองชนิด ชนิดแรก เออ มี มีฟันใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ big mouth ปากใหญ่ มีฟันดูซิในห้องนี้เออ big mountain ต่อครับ measure อืม ปากของมันเนี่ยวัดได้เท่ากับสี่ สี่เมตรลึกเลยนะครับ ในความลึกของมันนะประมาณสี่เมตร อ่ะต่อครับ เอ่อ ลักษณะของปลาเวลก็คือลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือปากมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมลูกไอ้เข้าใจไหมปลาจะเหมือนปากกว้างๆนะ large animal of the sea อ่ะต่อลูก เออปลาชนิดนี้เราเรียกว่า a killer whale ชนิดที่หนึ่งนะครับเราโน้ตไว้ จากนั้นเราอ่านต่อ the other ตั้งใจเรียนลูกปลาชนิดอื่นครับ อีกตัวหนึ่งของ whale เนี่ย larger than the killer ครับ ก็จะใหญ่กว่าปลา killer whale อีก แต่ว่าอ่าต่อลูก อืม โอเค ต่อครับ วงกลม instead ลูก instead คืออะไร แทนที่ลูกแทนแปลตรงตัวว่าแทนที่ แต่อันนี้เราอาจจะแปลว่าในทางกลับกันก็ได้นะครับนะพอมันไม่มีฟันเนี่ยในทางกลับกันก็คือมันอะไรครับอ่านต่อครับ it คืออะไรปลาวาฬปากปลาวาฬลูกนะครับมันมีแถวของกระดูกอยู่ที่ปากปลาวาฬนะครับ row คืออะไรลูกแถวนะอยู่เป็นแถวเลยนะครับเข้าเป็นแถวไว้ ต่อครับ small c is caught แปลว่าถูกจับนะครับ ถูกจับในอ่าในกระดูกส่วนนี้อ่าต่อครับ this whale throat อืมปลาเวลนี้ยังคงมีอะไรเล็กๆครับ throat คืออะไร throat คือ throat คือเหมือน sore throat ไหมเหมือนไหมครับ throat คือปลาเวลนี้เราเรียกว่าไม่มีฟันมีแผงกระดูกในปากแทนนะครับ ยังมี throat คือคอลูกลำคอ sore throat ไงลูกมีลำคอที่เล็กหรือใหญ่เล็กนะครับส่วนใหญ่มันจะแปลว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ throat คือไอ้ถ้าเป็นคอบ้างเราเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษคอ neck ใช่ป่ะ neck คอ แต่ว่าภายในของคอครับหลอดเออที่มันเป็นแบบเราเจ็บคอมากเลยแม่นึกออกไหมเราจะไม่เรียกว่าหนูเจ็บ neck หนูเจ็บหนูต้องบอกว่าหนู sore throat โอเคไหมหนูเจ็บคอ ต่อครับ they cannot swallow คืออะไรกลืนลูกกลืน anything larger than apple ครับนะในความเป็นจริงปลาวาฬเนี่ยยังคงมีลำคอที่เล็กอยู่นะครับ มีตัวตัวปากในในในคอที่เล็กอยู่ พวกเขาเนี่ยกลืนได้ larger than apple ครับนะไม่สามารถกลืนอะไรได้เลยนอกจาก apple นะครับนะขนาดที่ใหญ่กว่า apple กลืนไม่ได้ ต่อมาครับย่อหน้าถัดมาปลาเวลเนี่ยมีซิอ่า skin but not scale อ่านต่อลูกเออแปลว่าอะไรครับปลาเวลมีผิวแต่ไม่มี scale คือ scale คือ scale scale หนูต้องตอบเป็นหน่วยวัด แต่ในที่นี้สเกลแปลว่าเกล็ดลูกแต่ไม่มีสเกลไม่มีเกล็ดอ่ะต่อครับอ่าผิวของมันสีอะไรเทาหรือดำอ่าอ่านต่ออ่าในใต้ผิวของมันเนี่ยมี a lot of fat เต็มไปด้วยไขมัน ต่อครับ soap ทำซุปเพื่ออะไรซุป cosmetic cosmetic คืออะไร cosmetic คือโฟกัสนะลูกนะ cosmetic คือเครื่องเครื่องเครื่องอะไร cosmetic เครื่องเครื่องปั๊มน้ำยังครับ เครื่องเครื่องซักผ้ายังครับ เครื่องบินยังครับ เครื่องน้ำมันปลาวาฬมาทำเครื่องบินงงเร็วเครื่อง เครื่องเทศ เครื่องเครื่องดูดฝุ่น เครื่องเครื่องเครื่องล้างมีดเครื่องเครื่องยนต์เครื่องจักรเร็วเครื่องเครื่องปรุงยังเครื่องฟอกอากาศยังเครื่องมือสื่อสารยังแค่หนูตอบก็ดีใจแล้วลูกเครื่องอะไรของคุณยังที่อยู่นะอะไรเครื่องใน เออชอบถ้าจะฟังเราเครื่องในไม่ทำเหรอโอเค cosmetic คืออะไรเฉลยครับ เครื่องสำอางครับ เออเห็นไหมเดี๋ยวกลับไปจะจำได้คำนี้นะเครื่องสำอางต่อซัมเวอ่าต่อลูกอ่ามีน้ำมันอยู่ที่หัวนะครับลองจากหัวดูนะครับมีไหมเอไม่มีอ่าต่อลูกอ่า coal oil คืออะไรครับ pure pure ลูก pure oil pure คือบริสุทธิ์อ่าน้ำมันบริสุทธิ์น้ำมันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ pure oil ได้เด็กออกเสียงน้ำมันแบบเวอร์ออกเสียงว่า oil แม่ออกเสียง oil oil เออดีครับคุณแม่คุณแม่บอกว่าหยิบหนูหยิบ oil มาให้หน่อยผมบอกไม่ได้แม่คุณแม่ออกเสียงไม่ถูกแม่ต้องออกเสียงว่าอะไรครับ oil นะครับ oil โอเค P O O and it is valuable มีอะไรครับ มีค่า มีมูลค่าอ่ามีมูลค่าอ่าอ่านต่อลูก letter อยู่ที่หัวของปลา whale นะครับ ต่อครับอ่า one big whale เขาส่งไมค์ให้เพื่อนลูกพูดนานไปแล้ว อย่าเล่นไมค์ อ่าเก่งมากครับจบครับอ่าเอาไมค์ส่งให้เขาเขาต้องถือไว้บางครั้งเนี่ยหนึ่งในปลา whale ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยครับที่ใหญ่ครับ one big whale เนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งร้อย ลิตรของน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ โอเคตอบคำถาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครับ เดี๋ยวคุณจะเดินไปดูว่าตอบรู้เรื่องหรือไม่ เชิญทำครับขอให้เราตั้งใจทำดูไม่ใส่ไม้ใส่คอไว้ใส่คอไว้ จบปัญหา เออ เออเออ
นาวินโอ้ นาวินสนุกเลยพูดตามเรานะ
พูดว่า
กับข้าวกับข้าว
โอเคอ่ะใช้การตอบนะครับตัวคุณจะเดินไปดูว่าถูกหรือไม่อยู่น้องสิโจเซถามเลยเร็วอะไรลูก
ใครคนไหน
ถามลูกครับเออเนี่ยก็จะเห็นมีจดบันทึกมา
เออ
เออจูโน่ชื่อจีโน่เขียนอ่า จีโน่เขียนว่าเขียนบันทึกได้ดีเอออันนี้ก็ทำดีเลคเชอร์ดีเจค่ะดีมากเอออันนี้ทำงานเรียบร้อยอยู่นี่ก็ดีอันนี้ก็ดีเอออันนี้ยิ่งดีอ่ะ
อยาก
อ่านรู้เรื่องเออดีแล้วไงเรียนมันนี่มีลายเล็กๆเป็นเบื่อไม่ไม่จดไม่เขียนเลยต้องเขียนรู้อยู่แล้วครับผมสวัสดีครับไม่ได้ลูกอ่ะที่แปดต่อไปครับประโยคไหนถูกต้องจากเรื่องนี้หนึ่ง There are more than two kind of whale มีมากกว่าสองชนิดใช่หรือไม่ทีนี้ก็ใช่นะหนึ่งตัวเรียกว่า killer whale ถูกไหมแต่ถ้าเกิดอ้างอิงจาก passage นี้ไม่ถูกครับข้อสอง killer whale ปลา whale เพชฌฆาตสามารถกิน large animal ได้ไหมได้เพราะปากมันใหญ่ใช่ไหมใช่เก็บไว้สาม fat ใต้ผิวถูกมาใช้ cooking oil ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่จริง เพราะที่จริงเอาเอาน้ำมันของปลา whale มาทำอะไรครับเครื่องสำอางและยาหนึ่งทำอะไรสบู่ลูก soap แล้วก็เครื่องนี้จำได้ตา soap แล้วก็เครื่องสำอางเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิดสี่ปลา whale สามารถ stay underwater ครับ for a long time together with breath. Why is that true? Why is that true? เออ because it can live underwater without breathing เข้าใจไหมครับโดยที่ไม่หายใจไม่ตอบข้อสองครับเรียบร้อยต่อมาสิบแปดอ่านโจทย์ครับใช่เออปลา whale หายใจที่ถูกต้องตอบข้อ ตอบข้อสามลูกเก่งมากและยี่สิบ fat จากปลา whale มาจาก
กิน
skin ลูกเก่งมากครับโอเคผ่านเข้าสู่ข้อที่ยี่สิบเชิญครับอ่ะอ่านโจทย์เลยลูกน้องวินนี่ครับ Nowadays โอเคปัจจุบันนี้พวกเราสามารถอ่านหนังสือพิมพ์รายงานหนังสือพิมพ์ออนไลน์ได้จากเว็บไซต์หนังสือพิมพ์นานาชาติเอาใหม่ทีละคำเดี๋ยวคุณจะชี้ที่หนูพูดแปลเป็นไทยให้ดูแปลว่าเงียบกิ๊บ nowadays คือทุกวันนี้ก็คือปัจจุบันนี้นะทุกวันนี้ ต่อดูวงกลมนะครับเลยแปลให้นะครับเร็วลูกบ่อยๆ อ่านออนไลน์ รายงาน หนังสือพิมพ์ก็ข่าวถูกต้องครับข่าวออนไลน์นะครับ จากคืออะไรคืออะไร international นานาชาติ และถ้าชาติหลังเฉยๆถ้าชาติเฉยๆไม่ต้องมี inter ลูกก็คือ national อันนี้คือระดับชาติ แต่อันนี้คือในระดับนานาชาติ หรือว่าสากลก็ได้นะครับอ่าเช่น English is the international language นะครับ เป็นภาษานานาชาตินะ but Thai language นะครับ that we use in our country is called national language เห็นไหมครับ national language ต่อไปหนังสือพิมพ์เว็บไซต์ ข้อนี้ตอบตรงตอบไปครับ ข้อ ตอบข้อ ตอบข้อ ไม่สี่ลูกไม่หนึ่งครับ ไม่สองครับ ไม่สามครับ ตอบเลยลูกตอบข้อสามลูกแก้จาก from เป็น on ครับ on website ตัวอย่างง่ายๆครับ I can read something on website นะครับ อ่านสักอย่างหนึ่ง I can read the newspaper I can read cartoon I can read uh, the blogs นะครับ from หรือว่า on the website ไม่ from the website นะครับยี่สิบสองอ่านโจทย์ครับ
Every day I will.
อ่าผิดตรงไหนครับ แก้เป็น แก้เป็นถูกต้องครับ แก้เป็น on ลูกบนวันเกิดของคุณครับ on birthday ครับ on Christmas day ลูกนะครับเราจะใช้เป็น on Christmas day ต่อ ยี่สิบสาม อ่ะ ยี่สิบสามกับ ยี่สิบสี่ทำเองคุณจะเดินไปดูเพราะไม่ยาก แก้ให้ด้วยนะว่าผิดตรงใครเสร็จแล้วยกมือลูกคุณจะเดินไปดู ถ้าถูกแล้วจะมีเครื่องหมายถูกลอยขึ้นมาแน่นอนเฉลยครับโอเค ข้อที่ ยี่สิบสาม What should you or why should you drink ลูก Water help your body in many ways. It helps clean out นะครับโอเคยี่สิบสี่ In my opinion, our society can lower the crime rate if we first lower the poverty rate. Poverty rate คืออะไรครับ อัตราความยากจนลูกเขียนไปครับ ยากหน่อยศัพท์นี้ อัตราความยากจนนะอัตราความยากจน ในความเห็นของฉันเนี่ย สังคมเนี่ย สามารถที่จะลดอัตราความอัตราอะไรครับ crime rate อัตราทางอาชญากรรมครับนะ ก็คือจำนวนของอาชญากรรมเนี่ยได้ เราจะลดลงได้ ถ้าพวกเราเนี่ยลดปัญหาด้านความยากจนลง ฉันเห็นด้วยมากๆเลย I strongly believe that poverty and crime ความยากจนและ crime คืออะไรครับ อาอาชญากรรมลูก อาชญากรรมเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกัน ตอบ R ลูกเก่งมาก จบครับเรียบร้อย เพราะฉะนั้นข้อ ยี่สิบสาม ตอบ drink นะครับทำไมถึงตอบ drink เพราะมันอยู่หลัง should นะลูก หลัง should เราต้องใช้เป็น modal เอ่อหลัง should เป็น modal verb should เป็น modal verb ต้องตามด้วย verb infinitive นะครับ มาดูอีกทีครับว่า verb อะไรที่ตามด้วย verb infinitive บ้าง modal verb มีอะไรบ้างทวนสิ เก่งมากลูก can could will would shall should อ่า may might must ought to has have had to นะครับ โอเค อ่ะ เขียนไปลูก can could will would shall should เดี๋ยวกูหารูปให้แป๊บหนึ่งจะได้ไม่ต้องจะได้เห็นเป็นภาพ โอเค ดูครับ นี่คือ modal verb นะครับเด็กๆมีคำว่าอะไรบ้าง can could will would shall should may might must ought to Has have had to คำเหล่านี้เป็น modal verb ที่ต้องตามด้วย verb infinitive นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เปลี่ยนจาก drinking เป็นคำว่า drink นะครับ should you drink แค่นี้เองครับผ่านนะครับ modal verb ใครไม่ทันไหมครับ ยังจดกันอยู่เนาะโอเคกูลองเสร็จไหมโอเค ต่อนะครับตระกูล modal verb มีอะไรบ้างทวนซิ จุดเด่นของ modal verb คือต้องตามด้วย infinitive เก่งมาก infi คืออะไร ถูกต้อง verb ดิบๆ ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับ เก่งมาก แล้วทำไมข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึงตอบ are ทำไมถึงไม่ตอบ is ทำไมถึงตอบ are ทำไมไม่ตอบ is ทำไมไม่ตอบ was were ทำไมไม่ตอบคำอื่นทำไมถึงต้องตอบ are เออ น่าสนใจคุยกับใครเร็วทำไมถึงต้องตอบ are เพราะเราใช้ is เมื่อข้างหน้าเป็นหนึ่งอย่าง แต่เราใช้ are เมื่อข้างหน้าเป็นกริยาสองอย่างขึ้นไป ในเรื่องนี้อะไรมีสองอย่าง poverty กับ crime อาชญากรรม get ไหมครับ ทันนะลูกนะต่อครับข้อที่ ยี่สิบห้า อ่ะ ส่งไมค์ให้ส่งให้เขาเราเล่น ใส่ไม้ใส่โอเค อ่ะ ต่อค่ะ ยี่สิบห้า อ่านครับ unhappiest อืม เก่งมากครับ ใน on weekend เนี่ย ฉันพยายามที่จะทำบางอย่างแบบ exciting นะทำให้มันสตื่นเต้น หรือยากนะครับแต่ the unhappiest day วันที่แบบว่าไม่ happy ที่สุดเลยของ my life เนี่ย was when I broke my leg ก็คือฉันเจ็บขา ตอบอะไรครับ ข้อที่ ยี่สิบห้า ตอบข้อ สี่ทำไมถึงตอบ สี่ ครับ เปลี่ยนเป็น broken I broken broken คือ verb ช่อง สาม นะ มันต้องแปลว่ามันถูกมันถูกหักนะ อืม ตอบข้อ ตอบ สองทำไมตอบ สองทำไมตอบ สอง ครับ ดูนะลูกนะ ในวันหยุดเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นข้อมูลทั่วไป ฉันพยายาม subject verb อันนี้เป็นช่องสองใช่ไหมแสดงว่ามันเป็นอดีต ประโยคนี้มีคำว่าอดีตไหม ถ้าสังเกตคือมันยังไม่มีเรา question mark ไว้ก่อน พยายามที่จะทำบางอย่าง exciting หรือยาก แต่อ่ะคัดประโยคจะใช้คำว่าแต่ the unhappiest day subject of my life นั่นคือ subject verb อ่ะถูกต้องไม่ต้องแก้ใดๆ ก็คือฉัน I broke my leg when I broke my leg สำหรับครูนะครับ ข้อเนี้ยในเฉลยเนี่ย จริงๆมันคือข้อที่หนึ่งแต่สำหรับครูรู้สึกว่าไม่ต้องแก้ก็ใช้ได้ เพราะว่ามันติดว่า unhappiest day เป็นการพูดถึงวันในอดีตนึกออกไหมครับ วันที่ไม่ happy เราจะมีวันนี้ได้ก็คือมันต้องผ่านไปแล้วนึกออกไหมเข้าใจไหมครับนะแต่ว่าวัน happiest day ของ my life เนี่ย นั่นคือตอนที่ฉัน broke my leg นะครับ ข้อนี้เนี่ย ถ้าตอบนะครับหรือว่าจะใช้เป็น I try ตอบแบบนี้ก็ได้ข้อหนึ่งนะครับหรือจริงๆ อันนี้อาจจะใช้เปลี่ยนจาก or เป็น and ก็ได้นะครับ หรือ but ก็ได้นะครับใช้ได้หมดเลย ใช้ or ก็ได้ใช้ and ก็ได้ใช้ but ก็ได้นะครับโอเคสำหรับข้อนี้ครูให้ตอบที่ข้อหนึ่งครับ I try to do something ลูกแก้แค่นี้พอ exciting หรือแต่ก็ยากก็ได้นะ but especially the unhappiest day มา ยี่สิบหก กันเลยครับเชิญครับครับ To be the real sport fan เพื่อที่จะเป็น sport fan คืออะไรครับ real sport fan เออ แฟนพันธุ์แท้ แฟนตัวยง ชื่อเพลงนะแฟนตัวยง อยากมีเธอเป็นอะไรจำจำไม่ได้นะเอออยากมีเธอเป็นคุณแฟน You have to attend คุณจะต้อง have to แปลว่าต้องนะลูก จะต้อง attend แปลว่าอะไรครับ attend แปลว่าเข้าร่วมครับ เข้าร่วมอะไรครับ เกมของอะไรครับ favorite team ที่คุณทีมที่คุณชอบ know everything about its player รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับผู้เล่นของ it it คืออะไร มัน มันคืออะไร รู้อยู่แล้ว มันคืออะไร favorite team ถูกต้องครับ แทน favorite team ต้องรู้ เพราะฉะนั้นสี่ถูกยัง ถูกแล้วลูก ก็มันเป็น apostrophe s ครับ เวลาใช้เนี่ยใช้อย่างนี้นะลูกนะ สมมุติว่า I love dog อ่ะใช้คำนี้นะ I love dog อ่ะ I eat dog because of it ดูนะลูกนะ it เติม s นะลูกนะ it อะไรดี cutie it อะไรดีเอ่อ it smell มันหอมเอาแล้วก็ดีกว่าเอาคำหนึ่งดีกว่าฉันชอบสุนัขเพราะมัน cute cutie ก็ได้ครับ มันน่ารักนะโอเค มันน่ารักอ่ะดูเลยนะครับโอเคเอาพร้อมแล้วลูกนะ it's cute เออใส่เป็น cuteness ดีกว่าอ่ะมันด้วยความน่ารักอ่ะใช้เป็นคำนาม it's cuteness ทีนี้ดูนะครับ ตั้งใจดู it ตรงนี้ถูกยังถูกแล้ว เพราะ it แทนสุนัขตรงนี้ เข้าใจไหมลูก แล้วมีคำว่า cuteness มาขยาย it ก็คือความน่ารักของสุนัขตัวนี้ เข้าใจไหม เปลี่ยนใหม่ครูเปลี่ยนเป็นปากกาสีน้ำเงิน I love cat เติม s ครับ because of its character ถูกไหม ถูกหรือผิด ผิดต้องแก้เป็นต้องแก้เป็น their ลูกถูกต้องครับ เพราะดูที่ cat มันเติม s get ไหม เข้าใจไหมครับ โอเคไหมลูก เราใช้เป็น their their character ด้วย character ของมัน ด้วยธรรมชาติของมัน their nature ด้วยนะฮะฉันชอบแมวโอม eat dog อ่ะอ่ะโอม eat dog because of it handsome <laughs> ถ้าเป็นเป็น it handsome ต้องเขียนแบบนี้นะลูก it is handsome นะครับ เพราะมันต้องเป็น subject verb แล้วก็ complement อาจจะไม่ใช่สาระเดี๋ยวยากไปสำหรับเอ่อมอต้นของเรา ไปที่ข้อที่เอาข้อนี้จึงจึงเอ่อตอบอะไรครับ ข้อนี้สี่ถูกแล้ว ตอบข้อไหนครับ ฮะ อะไรนะลูกสามยังไม่ถูกครับหนึ่งถูกต้องครับ ตอบข้อหนึ่งลูกแก้จากหนึ่งเป็นแก้จาก the เป็น a ครับ เพราะอันนี้เป็นการกล่าวทั่ว ๆ ไปนะลูกเพื่อที่จะเป็นแฟนตัวยง to be a real sport fan ครับ you have to attend ยี่สิบเจ็ด ว่าไงลูก อ่านครับ how อะไรครับอ่า how much time do you spend at work คุณใช้เวลานานแค่ไหนในการ spend ทำงานเนี่ยในทุกๆวันครับ Is it too many or too little มันเยอะหรือมันน้อย ผิดตรงไหนครับ ใครตอบในข้อนี้ยากอยู่วงกลมไว้ เดี๋ยวมาดูกันว่าหนูทำได้หรือทำไม่ได้ ออนไลน์ลูกพิมพ์คำตอบมาที่ช่องแชทก็ได้นะครับคุณครูรอดู ลองดูสิครับว่าเราตอบอะไรกัน เริ่มจาก do you spend ถูกยัง ถูกแล้ว เพราะว่ามันติด you ตรงนี้ เราก็ต้องใช้เป็น verb to do แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น verb ปกตินะครับ คุณใช้เวลานานเท่าไหร่ในการทำงาน at work ถูกยัง ถูกแล้วไม่ผิดครับ เหลือ สาม กับ สี่ too much ลูกต้องแก้เป็น too much ครับทำไมถึงใช้เป็น too much เพราะนับไม่ได้ครับ อะไรนับไม่ได้ เวลาลูกเวลาเราใช้เป็น how much นะครับ แค่นี้เองครับ how too much or too little เหมือนที่คุณสอนไปเมื่อครั้งที่แล้วเมื่อวานนี้จำได้ไหมครับคำว่า few กับ a few ต่างกันยังไง เก่งมาก negative positive อันไหน negative อันไหน positive few negative เก่งมาก แล้ว a few ล่ะ positive เห็นไหมครับ นี่น้องเก่งมากเลยเข้ากล้องนะครับเป็นคนจำแม่นมากนะหนูชื่ออะไรนะลูกเขา อ่าสังเกตเห็นครูนะครับได้ว่าคุณครูเป็นคนจำแม่นนะครับโอเคชื่ออะไรนะครับโอเคอ่ะคุณลองเล่นอ่ะ few คือ positive หรือ negative positive อ่ะ positive ครับ ต่างกันยังไงเนี่ย few กับ a few แปลว่าอะไร I have few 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 อะไรดี I have few อ่า I have few pencil มีน้อยมากเลย I have a few pencil มีนิดหน่อยเก่งมากใช้ได้ก็คือไม่ธรรมดาดูชื่อเลยนะครับ อ่ะยี่สิบแปดครับ อ่านโจทย์ดูอ่ะส่งไมค์ส่งไมค์ส่งไมค์ให้ให้ด้านหลังนะครับ ส่งไมค์ให้ด้านหลังครับผมใช่ฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพักเบรกสักไม่พักเหรออ่ะต่อเลยครับเนาะดูคือเพลียๆกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราพักสักสิบนาทีครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในครั้งในพักเบรกแป๊บนึงลูกในมืดแล้วไม่ไม่ไปที่มืดๆนะ
จับตก
ใช่อันตราย
โอเค
จอแคปเออ